ครับผม หลังจาก EP แรกก็ถอดออกมาล้างทำความสะอาดแล้วก็จะเริ่ม ทำการประกอบนะครับ พอดีเจ้าของรถก็ทำการเช็คช่วยกันกับช่างนี่แหละครับเรื่องอะไร ก็กล่าวว่า จะเอาบล็อกเดิมนะครับ เอาบล็อกเพจเดิมแล้วก็จะเปลี่ยนแต่นิ้ว กับแผ่นร้อย การ save ราคากันไปก่อน ก็มีลูกปืน ขั้นตอนเราก็ไม่ได้ยากยุ่งยากเลยครับก็เริ่มแรกก็แลบบล็อกนี่นะฮะ แลบตวัดเนี่ยเนาะ โอเคตามที่เคยทำมาก็ล้างเตรียมไว้ลูกหน้าลูกหลัง เสร็จแล้ว ก็นี่ทำความสะอาดตัว angle นี่ก็จริงก็สึกนะครับ เจ้าของก็เลยบอกว่าเอาประมาณนี้ก่อนเพราะอย่าหารมาสั่น <laughs> คือถ้ามันหมดจริงๆแล้วก็ค่อยเอาลูกใหม่ว่างั้นนะเสีย หนุ่ม บอกมาอย่างนั้น แต่ไอ้นิ้วนี่ก็เปลี่ยนหน่อยไอ้นิ้วนี่มันกลัวมันหลุดนะฮะหลุดก็เลยได้นิ้วใหม่มา นิ้วใหม่มาแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้แล้วครับ ก็ไม่ได้ เดิมๆใส่เดิมๆทรงเดิมนะครับนี่ นะครับ มันก็จะมีจุดระวังไอ้ตรงฐานมันนี่แหละครับ นี่ไอ้ฐานตัวนี้เขาเรียกว่าฐานตัวรอง อันนี้เขาก็จะมีเบอร์มาให้นะครับ ทุกวันนี้ก็หาซื้อกันยากแล้วแหละ จริงๆก็จะมีระดับเพื่อจะมาปรับระยะห่าง นี่ครับที่มองเห็นทองเหลืองเนี่ย ทองเหลืองตรงนั้นนะที่มันกดกันอยู่นะครับไม่ให้ห่างไม่ให้ ชิดเกินไป ถ้าเอาแบบบ้านๆเราก็เอากระดาษหนึ่งแผ่นสอดได้นะครับ กระดาษสมุดเล็กๆของเรานี่แหละครับนี่ฮะสอดเข้าไปตรงนี้ได้ แล้วก็ ขันเสร็จก็ให้มันหมุนได้นะครับเนี่ย หมุนได้นะ เอาแบบฉบับง่ายๆ เดี๋ยวไปคิดอะไรมาก หมุนได้ แต่ถ้ามันหลวมยกขึ้นสูงๆนี่ฮะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กสูงๆเกินไปเนี่ยก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับ ให้มันชิดๆอย่างเงี้ยนะครับมันเราตั้งวาล์วเนาะ ให้มันพอลื่นๆอย่างเงี้ย ไม่มี feeler gauge ก็นี่แหละครับเสียบกระดาษเข้าตรงนี้ไปเลยหนึ่งแผ่น กระดาษบางๆสมุดเรานี่แหละครับ นี่นะฮะ ก็ เสียบลอดเข้าไปตรงนี้ได้ครับ นี่ฮะเสียบเข้าไป ตามความรู้สึกนะครับ ถ้ามันฟิตจัด นะครับ มันก็จะหมุนไม่ได้นะฮะไอ้ตัวนี้ก็จะหมุนไม่ไปหรอก มันก็จะแน่นติ๊กหมุนไม่ไป วิธีแก้ก็ ถ้าเราหาซื้อไอ้ตัวล่างเนี่ยไม่ได้ใหม่แล้วก็ เสริมชิมนะครับเสริมชิมตรงนี้เอา ให้มันสูงขึ้น นะครับเสริมชิม ชิมไม่มีก็ตัดสังกะสีแผ่นเรียบใส่เข้าไปได้เหมือนกันครับผมก็ทำประจำ หลังๆมาก็จะหายากจังร้านอะไรก็ไม่ค่อยจะสั่งให้แล้วครับเนี่ย ชิมตัวนี้ที่จะลองฐานให้สูงขึ้นเนี่ยเพื่อให้นี่หมุนง่ายๆเนี่ย ก็แก้ปัญหาไปคันก่อนรุ่น3นั่นก็ ตัดกระดาษแผ่นเรียบ เอ้ยไม่ใช่โทษทีครับตัดสังกะสีแผ่นเรียบรองเข้าไปได้เหมือนกัน นะครับ ก็ถือว่าเป็นเสร็จขั้นตอน ก็ระวังหน้านี้แล้วครับนี่หน้านี้เห็นไหมจะมี slope อันนี้ตรงนะฮะ เราก็ต้องเอานี่ ให้ slope หันขึ้นมานะครับเห็นไหม ตรงนี้ก็จะใส่ผิดต้องรู้นิดนึงนะครับขอระวัง ให้ slope มันหงายขึ้น ด้านหลังนิ้วให้มันรอยเดิมเลยฮะ ด้านตรง เอาง่ายๆคือหลังนิ้วให้เข้าด้านตรงนะครับ ไอตัว slope เนี่ยไอตัวที่มี slope เนี่ยก็เข้ากับปลายนิ้วนี่คือปลายนิ้วนะฮะ เข้ากับลำตัวมัน นี่ครับ ใส่เข้าไป นี่ฮะ เห็นไหมตัว slope ก็จะหันขึ้นมานี่อันนี้ก็ใส่ลงไปธรรมดา ตรงนี้ก็ใส่น้ำยาล็อกเกลียวเข้าไปครับหัวท้ายขันล็อกเกลียวแน่นตามกำลัง ความรู้สึกของเรานะฮะ ไม่ต้องบอกกันเลยตัวนี้ พอประมาณ แต่ลูกปืนนี่ก็แนะนำให้เปลี่ยนหน่อยนะครับลูกปืนปลายเพลาเนี่ย ใช้ดีก็เปลี่ยนก็เดี๋ยว ก็ถือว่าเป็นการเสร็จขั้นตอนนี้ไป ครับผม เดี๋ยวก็ EP หน้าก็จะ ทำการประกบ แล้วก็บอกจุดระวังข้อต่อไปนะครับEP นี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับไปเจอกัน EP หน้าในการประกอบปั๊ม ครับผม